สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้เอาภาพบรรยากาศห้วยสำราญมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะห้วยสำราญ ฝั่งอำเภอวังหินพี่น้องเนาะมาให้เบิ่งพี่น้องมานะ บรรยากาศว่าเป็นจังไดน้ำน้อยน้ำหลายพี่น้องได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เบิ่งพี่น้องเนาะมาเฮาครับผม ด้านนี้ เป็นอำเภอวังหินครับพี่น้องเนาะอำเภอวังหิน ถนนป่าเห็ดบ้านเฮาพี่น้องเนาะถนนกลางป่าถนนป่าเห็ดพี่น้องนี่ ฝั่งนี้ฝั่งอำเภอวังหินพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งช่วง แรงๆอากาศดีๆบ้านเฮาครับผมบ่นะ คาราบา บรรยากาศ ข้ามไปพุ่นกะ เป็นฝั่งอุทุมพรพิสัยครับพี่น้องเนาะ อุทุมพรพิสัยอุทุมพรพิสัยครับผมบ่นะ เฮ้ยพาไปเบิ่งน้ำหัวเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นยังไงนี่แหละบ่ได้ออกมาโดนครับผมเลยเก็บภาพบรรยากาศไม่เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำนะพี่น้องเนาะน้ำห้วยสำราญ รถไล่แล้วพี่น้องบ่นะบรรยากาศน้ำห้วยสำราญ ฝั่งพุ่นก็เป็นฝั่งวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศไม่เบิ่ง อีกด้านหนึงก็แม่นพี่น้องเนาะ อีกด้านหนึ่ง น้ำห้วยสำราญยังเหลือหลายอยู่พี่น้องน้ำก็ยัง ถ้าเบิ่งก่อนว่าจังหน่อยเนี่ยมันจะเป็นจังไดบรรยากาศไม่เบิ่งพี่น้อง สะพานห้วยสำราญ ระหว่างอำเภอวังหินและอุทุมพรนะพี่น้องเนาะบ่นะเก็บภาพบรรยากาศไม่เบิ่งยามแลงๆครับผมบรรยากาศดีบ่พี่น้องบ่นะ ขอบคุณครับ